สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เพื่อนๆใน Facebook ตอนนี้หายดีแล้วจ้าขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เด้อเพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนแล้วก็ เพื่อนๆของพี่สายัณห์แล้วก็ญาติญาติ ลุง
บ้าน
ลุงป้าเอา <laughs> ก็ขอบคุณมากทุกคนนะคะที่เป็นห่วงตอนนี้หายดีปกติแล้ว ก็ตอนนี้
ด่าผัวได้แล้ว
ค่ะได้แล้วจ้ะ <laughs> ค่ะได้แล้วขอบคุณมากทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อนใน Facebook ของฝนเองแล้วก็ญาติพี่น้อง พี่สาวน้องสาวแล้วก็ญาติญาติเพื่อนๆขอบคุณจากใจทุกคนที่เป็นห่วงที่รักแล้วก็ญาติญาติของพี่สายัณห์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เป็นให้กำลังใจมาขอบคุณมากทุกคนนะคะจากใจจริง ตอนนี้หายดีปกติแล้วค่ะ แต่ว่าต่อไปพยายามจะกินระวังที่สุดเพราะว่าเป็นคนขี้แพ้ แพ้อาหารทุกอย่างแต่ก็ขอบตอนนี้ระวังมากๆสวัสดีค่ะ แจ้งข่าวไหม
บ้านของเขามีแต่พากันม่วน บ้านเฮาชวนกันไปแต่โรงพยาบาล เขาน้ำเกลือ
โอ้ยไผจะอยากเขาเนาะ พยายามต่อไปสิว่าเขาแล้วเพราะว่าอย่างลำบาก เวลาหมอเจาะแทงเจ็บขนาดเนี้ย หมอนี่ก็หายหายมันจะด่ากับด่า กลับมาก็ถือผัวขาโอ้ถือผัวได้ ก็เลย บ่เขาดีกว่า ขอบคุณ ทุกคนที่เป็นห่วง นี่แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เป็นห่วงขอบคุณมากๆจากใจเลย ตั้งแต่นี้ต่อไปก็พยายาม จะเฮ็ดคลิปฮาๆแล้วก็ ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เนาะเป็นใบ้ปะ ก็บอกว่า ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะ
เอา บ่แม่น
บ่
สวัสดีพี่น้อง พ่อและแม่เนาะทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยาย มานั่งฟังสายัณห์ร้อง
ฮอนได้ดีที่ว่ามื้อนี้เสียงดีเว้ย
ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนขอบคุณ เอฟ ซี สุมุมสุแก่สุบอลทั่วโลก อยู่มุมใดมองใดขอบคุณ เมื่อสุขุสุคนเด้อที่ฝากความห่วงใยฝากกำลังใจส่งกำลังแรงใจมาทักทายถามข่าวกันสุขุสุคนว่าเป็นยังไง ยายฝนเข้าโรงพยาบาลเป็นอย่างน้อ ขอให้เศร้าไวๆเด้อขอให้ดีขึ้นไวๆเด้อมีคอมเมนต์หนึ่ง ส่ง มาว่า เสียแล้วใช่ไหม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
มีคนคอมเมนต์ว่าแม่ตายแล้วจ้ะ
โอ้โห
ยังไม่ตายจ้า
สั่งว่า
ตายยากตายยากอายุยืน ขนาดเฒ่าสายัณห์แปดสิบปีแล้วยังอยู่ปันนี่ฝนก็ต้องอยู่อีกประมาณเก้าสิบปีเลยนะจ๊ะ อายุขัยคนเฮานี่ ถ้าบ่ฮอดเวลาก็จั่งใดก็บ่ไป ถ้าคนเฮาฮอดเวลาแล้วจะน้อยจะหลายก็ไป แต่ก็ขอบคุณ เอฟ ซีทุกคนให้กำลังใจเด้อ
ขอบคุณครับผม
อ่ะพูดไป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วง
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่เป็นห่วง ตอนนี้ก็แม่ฝนก็หายดีแล้ว
ปกติ ปกติแล้วจ้า ต่อไปจะเฮ็ด จะเป็นสองคนที่จะเฮ็ดคลิปฮาๆแล้วก็แกล้งกันให้ เอฟ ซี เห็นคือเก่าม่วนคือเก่า จะม่วนแบบใดถ้าเบิ่งนะจ๊ะ รักทุกคน ใจไหม ทำหัวใจ
หัวใจนี้
ทำให้